ศอ.บต. ก็บอกนะคะว่าเหตุคนร้ายที่ไปป่วนพื้นที่ชายแดนใต้ 40 กว่าจุดเนี่ยไม่ส่งผลดีต่อพื้นที่ พร้อมจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เตรียมแผนกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ จากกรณีเกิดเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงร้านค้า เผาทรัพย์สิน กล้องวงจรปิด สายส่งสัญญาณโทรศัพท์ ยานพาหนะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา แล้วก็จังหวัด songkhla รวม 25 อำเภอกว่า 48 จุด และวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ พันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรัตน์ เลขาธิการ ศอ.บต. ก็บอกว่าไม่ส่งผลดีต่อพื้นที่เป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญต่อการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในมิติของการพัฒนา เห็นได้จากกรณีการลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และวันที่ 27 ถึง 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจ มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ทุกระดับทุกศาสนา แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของรัฐบาลอย่างจริงใจ ทั้งยังได้สวมเสื้อผ้าลายผ้าอัตลักษณ์ของท้องถิ่น นำเสนออาหารการกิน แล้วก็ของใช้ในรูปแบบที่หลากหลายจากผู้ประกอบการ แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจ ทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยดีขึ้นตามลำดับค่ะ
อีกทั้งนะคะ ก็ยังเป็นการแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรมอย่างเท่าเทียม โดยไม่เลือกปฏิบัติ ถือว่ามาถูกทางและก็ตอบโจทย์ เป็นการสร้างภาพจำให้เห็นว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะเป็นพื้นที่ปลอดภัยน่าท่องเที่ยว ที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เกิดกระแสนิยมจากผู้ประกอบการและก็ประชาชนในพื้นที่อย่างแพร่หลาย สามารถลดช่องว่างแล้วก็เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างเห็นผล แต่ว่าทั้งนี้ค่ะ กลุ่มผู้เห็นต่างพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ความไม่สงบ ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวจากเหตุการณ์คนร้ายลอบระเบิด วางเพลิงร้านค้า เผากล้องวงจรปิด และก็ทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ทำให้มุมมองและก็ภาพรวมด้านเศรษฐกิจนั้นแลแย่ลง การเติบโตด้านเศรษฐกิจก็ชะลอลง เลขาธิการ ศอบต. กล่าวอีกนะคะว่า จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ศอบต. ก็ได้เตรียมเร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ตามหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเยียวยา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นฟูกลับมา แล้วก็เติบโตอีกครั้งค่ะ
สำหรับการกระทำของกลุ่มผู้เห็นต่าง หรือว่ากลุ่มผู้สร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์กับฝ่ายใด อีกทั้งยิ่งทำให้มวลชนหันหลัง แล้วก็ไม่ยอมรับกับแนวทางนี้ รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แสดงความจริงใจในการออกนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่าน ศอบต.
โดยจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนให้เห็นว่ารัฐบาลจะมุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจการค้าแล้วก็การท่องเที่ยวให้กับจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะเกิดประโยชน์อย่างรอบด้านในทุกมิติค่ะ ดังนั้น ศอ.บต. ก็พร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนหันมารวมเป็นพลังนะคะ ในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาส ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นการเดินหน้าที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เตรียมแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกับประณามนะคะ ผู้ที่เข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยว่าไม่ได้ส่งผลดีต่อพื้นที่เลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งจากการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะ หน่วยงานต่างๆ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเข้มงวดในการตรวจค้น
ค่ะ
การตรวจตราพื้นที่นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะ